พระอานนท์ พระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้า พระอานนท์เป็นเจ้าชายแห่งศากยวงศ์ โดยท่านเป็นพระโอรสของพระเจ้าสุกโกทนะ ผู้เป็นพระภาดาของพระเจ้าสุทโธทนะ กษัตริย์กรุงกบิลพัสดุ์พระพุทธบิดา พระมารดาของท่านมีนามว่ากีสาโคตมี พระอานนท์จึงมีศักดิ์เป็นพระอนุชาของพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมากรุงกบิลพัสดุ์หลังจากตรัสรู้เพื่อโปรดพระราชบิดาและญาติ ก็ได้ทรงอุปสมบทให้เจ้าชายนันทะ และรับสั่งให้พระสารีบุตรทำการบรรพชาแก่พระราหุล จากนั้นพระพุทธองค์ก็ได้เดินทางต่อไปยังเมืองไพศาลี ขณะถึงอนุปิยานิคมแคว้นมัลละ เจ้าชายอานนท์ก็ได้ตามมาเข้าเฝ้าพร้อมด้วยเจ้าชายในราชสกุลศากยะอีกห้าองค์ คือ ภัททิยะ อนุรุทธะ ภัคคุ กิมพิละ เทวทัต รวมทั้งนายภูษามาลาชื่ออุบาลี และขอบวชกับพระพุทธองค์ หลังจากบวชไม่นาน พระอานนท์ได้ฟังโอวาทของพระปุณณมันตานีบุตร ก็ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบัน ในช่วง ยี่สิบ ปีหลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้ พระองค์มิได้มีพระสาวกอุปัฏฐากประจำ ภิกษุจึงปรึกษาหารือกันว่า ควรมีพระสงฆ์รูปหนึ่งคอยอุปัฏฐากรับใช้พระศาสดาอย่างใกล้ชิด พระภิกษุหลายรูปต่างก็อาสารับหน้าที่นี้ แต่พระองค์ไม่อนุญาต เพราะเห็นว่าสงฆ์ทั้งหลายมีกิจที่ต้องทำมากมายอยู่แล้ว และทรงเห็นว่าพระอานนท์เหมาะที่จะทำหน้าที่นี้ได้ดี สงฆ์ทั้งหลายจึงขอร้องพระอานนท์ ท่านจึงยอมรับหน้าที่นี้ ก่อนเข้ารับตำแหน่งพระอานนท์ได้เสนอเงื่อนไขแปดประการ ถ้าพระพุทธเจ้าทรงทำตามก็จะยอมเป็นพระอุปัฏฐากประจำ ซึ่งเงื่อนไขแปดประการได้แก่ หนึ่ง พระพุทธองค์ต้องไม่ประทานจีวรอย่างดีแก่ท่าน สอง ต้องไม่ประทานบิณฑบาตอย่างดีแก่ท่าน สาม ต้องไม่ให้ท่านอยู่ในพระคันธกุฏิเดียวกันกับพระพุทธองค์ สี่ ต้องไม่นำท่านไปในที่นิมนต์ด้วย ห้า ต้องเสด็จไปในที่นิมนต์ที่ท่านรับไว้ให้ หก ถ้าคนมาจากที่ไกลมาขอเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ขอให้ท่านนำเขาเข้าเฝ้าได้ทันที เจ็ด ต้องให้ทูลถามข้อสงสัยได้ทุกเมื่อ แปด ถ้าไม่มีโอกาสได้ไปฟังธรรมที่ทรงแสดง ขอให้ทรงแสดงซ้ำให้ท่านฟังด้วย จุดประสงค์ของพระอานนท์ในการยื่นข้อเสนอแปดประการ ข้อที่หนึ่งถึงสี่ เพื่อแสดงให้เห็นว่าท่านไม่ได้เป็นพระอุปัฏฐากเพราะเห็นแก่ลาภหรือต้องการอภิสิทธิ์เหนือสาวกองค์อื่น ข้อที่ห้าถึงแปด เพื่อแสดงให้เห็นว่าท่านเป็นคนรอบคอบ ทำหน้าที่พระอุปัฏฐากได้ดี สามารถอำนวยความสะดวกแก่พุทธบริษัทด้วยความเอื้อเฟื้อทุกโอกาส หลังพระพุทธเจ้ายอมรับเงื่อนไขแปดประการ พระอานนท์จึงรับหน้าที่พุทธอุปัฏฐาก และปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเอาใจใส่มาตลอด พระพุทธเจ้าได้ยกย่องพระอานนท์ว่าเป็นผู้มีความเป็นเลิศหรือเอตทัคคะในหลายด้าน ได้แก่ หนึ่ง เป็นพหูสูต คงแก่เรียน สอง เป็นผู้มีสติ สาม เป็นผู้มีวิธีจดจำพุทธวจนะเป็นอย่างดี สี่ เป็นผู้มีความเพียรพยายามอย่างยิ่ง ห้า เป็นพุทธอุปัฏฐาก คอยสนองงานพระพุทธองค์เป็นอย่างดี เรื่องของพระอานนท์ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า หนึ่ง ช้างนาราคีรีหมายตกมัน เจ้าชายอชาตศัตรูหลงเชื่อพระเทวทัตและปล่อยช้างนาราคีรีหมายออกมาทำร้ายพระพุทธเจ้า แต่พระอานนท์ได้วิ่งออกไปบังหน้าโดยไม่เกรงกลัวอันตราย สอง พระอานนท์ทูลขอพระพุทธเจ้าให้อนุญาตให้นางมหาปชาบดีโคตมีบวช พระนางมหาปชาบดีโคตมีน้าของพระพุทธเจ้าที่มาขอบวชหลายครั้งแต่โดนปฏิเสธตลอด พระอานนท์เห็นความตั้งใจจริงของนางจึงไปกราบทูลขอร้องพระพุทธเจ้าให้ทรงอนุญาต ท้ายที่สุดพระองค์ก็ทรงอนุญาตให้บวช จึงเกิดพระภิกษุณีขึ้นในพระพุทธศาสนา สาม คอยปรนนิบัติใกล้ชิดพระพุทธเจ้ามากที่สุด พระอานนท์อยู่ปรนนิบัติใกล้ชิดพระองค์มากที่สุด โดยเฉพาะก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่ออาการของพระองค์ทรงกำเริบเป็นระยะ จนกลับมาถึงกรุงกุสินารา พระองค์ก็ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานท่ามกลางความโศกเศร้าของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย หลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระอานนท์ก็ได้บำเพ็ญเพียรจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ เนื่องจากพระมหากัสสปะได้รวบรวมพระอรหันต์เพื่อทำการสังคายนา และหลังจากที่พระอานนท์ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านก็ได้เข้าร่วมการสังคายนา และได้ให้ข้อมูลต่างๆอย่างละเอียด เมื่อพระอานนท์มีอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ท่านจึงเห็นว่าสมควรที่จะนิพพานได้แล้ว จึงได้กำหนดจิตอยู่ที่ธาตุไฟ จากนั้นเหาะขึ้นเหนือแม่น้ำบันดาลให้ไฟลุกไหม้ร่างกายของท่านเหลือแต่อัฐิตกลงมายังสองฝั่งของแม่น้ำ คุณธรรมของพระอานนท์ที่ควรยึดถือเป็นแบบอย่าง หนึ่ง เป็นผู้ใฝ่รู้อย่างยิ่ง สอง เป็นผู้มีสติเสมอ สาม มีหลักในการจดจำพุทธวจนะ สี่ มีความเพียรกล้า ห้า เป็นผู้รู้กาลเทศะอย่างยิ่ง หก เป็นผู้มีความเมตตากรุณา เจ็ด เป็นผู้มองการไกล และ แปด เป็นผู้มักน้อยอย่างยิ่ง